ไปร่วมสร้างพระบันทึกเป็นประวัติศาสตร์เป็นตำนานนะคะ เป็นมรดกธรรมให้ลูกหลานเราได้มาเรียนรู้ธรรมในองค์พระนะคะ ก็ทำความดีทำได้ตอนที่ยังมีชีวิตนะคะ อย่ารอให้ชีวิตติดลบหรือมีความทุกข์หรือเจ็บป่วยแล้วค่อยคิดสร้างธรรมนะคะ แล้วค่อยๆเข้าถึงธรรมนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ โอกาสดีๆแบบนี้นะคะ เพราะสุดท้ายของชีวิตนี้ไม่มีใครหนีความตายได้สักคนหนึ่งนะคะ อย่ารอให้ชีวิตถึงความตายแล้วก็ค่อยมารอขอส่วนบุญจากใครนะคะ ตอนนี้เรามีโอกาสนะคะ ยังมีแรงนะคะ มีกำลังก็เรียนเชิญนะคะ มาร่วมสร้างพระชำระหนี้สงฆ์ไปด้วยกันนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็หกนาฬิกานะคะ ก็ตลาดนัดเราไม่รู้ว่าพ่อแม่พี่น้องนะคะพ่อค้าแม่ค้าจะเลิกตลาดแล้วหรือยังนะคะ ก็เก็บตลาดแล้วก็มาส่งน้ำพระมาส่งน้ำหลวงปู่ทวดนะคะ ก็มากราบไหว้ขอพรนะคะชำระล้างเหมือนทำพระให้สะอาดแล้วเราก็ชำระจิตใจเรานี้ให้สว่าง